วงข้อคิดชีวิตจากพระคำนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่วันนี้มาในหัวข้อในพระนามพระเยซูจงเดินเถิดนะครับในพระธรรมกิจการบทที่3ข้อที่1ถึง26นะครับเราจะมาอ่านแล้วก็ใคร่ครวญด้วยกันนะครับว่าพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับพวกเราเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตแล้วก็ติดตามพระองค์พี่น้องครับเราได้อ่านพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ นะในพระธรรมพระกิตติคุณทั้ง4เล่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทบทวนได้ศึกษาในรายละเอียดนี่พอสมควรนะตอนนี้เรามาอยู่ที่ พระธรรมกิจการของอัครทูตซึ่งเป็น งานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำผ่านทาง อัครทูตของพระเยซูคริสต์ นะ เป็นประวัติศาสตร์ของคริสตจักรว่าคริสตจักรเริ่มต้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเราจะมาอ่านด้วยกันนะวันนี้มาถึงบทที่3แล้วนะครับข้อที่1วันหนึ่งขณะที่เปโตรกับยอห์นกำลังขึ้นไปยังบริเวณพระวิหารในเวลาอธิษฐานตอนบ่าย3 โมงพี่น้องครับในช่วงเวลานั้นอัครทูต ของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูที่พวกยิวได้ตรึงพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนก็คือช่วงเวลานั้นก็ผ่านไปไม่นานนะถ้าเกิดว่า นับวันเพนเทคอสต์เนี่ยก็ห่างกันประมาณ50วันโดยประมาณ คือเดือนกว่าๆประมาณเดือน2เดือนนะพวกเขาก็ประกาศว่าที่พระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงที่กางเขนนั้น ยังทรงพระชนอยู่แล้วพวกเขาก็ไปยังพระวิหารเพื่ออธิษฐานคนยิวเนี่ยจะอธิษฐานวันละ3เวลานะครับตอน9โมงตอนบ่าย3โมงแล้วก็ตอนเย็นนะพวกเขาก็ไปเปโตรแล้วก็ยอห์นก็ไปตอน บ่าย3โมงนะครับข้อที่2มีชายคนหนึ่งเป็นง่อยมาตั้งแต่เกิด ถูกหามเข้ามาทุกวัน นะคนจะมาวางเขาไว้ที่ริมประตูพระวิหารซึ่งมีชื่อว่าประตูงามเพื่อให้ขอทานจากคนทั้งหลายที่เข้าไปในพระวิหารนั้นเมื่อคนนั้นเห็นเปโตรกับยอห์นกำลังจะเข้าไปในพระวิหารก็ขอทาน เปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่าจงดูเราทั้งสองเถิด คนนั้นก็จ้องดูคิดว่าจะได้อะไรจากท่านทั้งสอง แต่เปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มีแต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่านคือในนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิดนะมีชายคนหนึ่งที่เป็นง่อยเดินไม่ได้ต้องมีคนมาหาม ต้องมีคนหามมาที่ประตูงามของพระวิหารเพื่อที่จะขอทานพี่น้องครับ ชายคนนี้เดินไม่ได้ นะสำหรับพวกเรา นะหลายคนอาจจะเดินได้มีแขนมีขาที่ใช้กันได้เดินได้นะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องขาที่ไม่สามารถเดินได้นะก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเชียเมตตารักษานะขอให้ทุกคนเดินได้แต่ในฝ่ายจิตวิญญาณของเราพี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อก่อนเราจะเป็นง่อยในการดำเนินชีวิตในการเดินในทางที่ถูกต้องแล้วเดินไม่เป็นเดินไม่ได้เดินไม่ถูกนะแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูชาวนาซาเรตเราสามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินในทางของพระเยซูคริสต์ที่ถูกต้องได้เดินในทางที่ควรจะเดินได้ นะครับเนาะใน ตอนนี้นะครับขอทานคนนี้เนี่ยขอเงินแต่เปโตรให้สิ่งที่ดีกว่าเงินมากคือให้ขาของเขาหายเป็นปกติบ่อยครั้งเราขอให้พระเจ้าช่วยแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆของเราแต่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะประทานชีวิตใหม่และช่วยเราแก้ปัญหาทุกอย่างเมื่อเราขอให้พระเจ้าช่วยเหลือพระองค์อาจจะตรัสว่าเรามีอะไรที่ดีกว่านั้นให้กับเจ้าเอเมนนะครับพี่น้องครับเราจะขอ ความมั่งคั่งร่ำรวยขอเงินขอความสำเร็จนะแต่มากไปกว่านั้นก็คือ การได้รู้ว่า เรามีเงินมีทองเนี่ยมีไปเพื่ออะไร มากไปกว่านั้นก็คือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องที่จะไม่เป็นทาสของเงินนั้นใช้อย่างไรพระเจ้าต้องการให้เรามากกว่าสิ่งที่เราขอสิ่งที่เราเห็นคนจำนวนมากเข้ามาหาพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้การงานประสบความสำเร็จแต่มากไปกว่านั้นก็คือพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่า งานของเราสำเร็จแล้วเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองพี่น้องครับเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนนะครับเพื่อพระนามของพระองค์นะ แล้วก็สุขภาพเรี่ยวแรงกำลังที่เราต้องการให้พระเจ้ารักษาเยียวยาให้หายนะเรามีสุขภาพดีเพื่ออะไรเราหายโรคหายป่วยหายไข้แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเพื่ออะไรพระเจ้าต้องการให้เรา มากกว่าการ ได้หายโรค นะ พี่น้องครับในเวลานี้เรามีสุขภาพดีเราเดินได้เราทำงานได้เรามีสุขภาพดีตรงนี้เพื่ออะไรนั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าให้เรามากกว่าเราต้องการการหายโรคหายป่วย นะ พระเจ้าประสงค์ให้เราไม่เพียงแค่ต้องการนะเงินทองหรือสุขภาพดีเท่านั้น แต่พระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่า เราจะใช้เงินทองเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไรเราจะใช้สุขภาพดีเพื่อถวายพระเกียรติได้อย่างไรจงทูลขอสิ่งที่คุณต้องการแต่อย่าประหลาดใจหากพระเจ้าประทานสิ่งที่จำเป็นจริงๆแก่คุณพระเจ้าอาจจะไม่ให้เราหายโรคเราอาจจะไม่ เป็นปกติในด้านร่างกายหรือสุขภาพแต่พระเจ้าต้องการให้เราใช้ตรงนั้นเพื่อพระราชกิจของพระองค์หรือพระเจ้ารักษาเราให้หายโรคนะมากไปกว่านั้นอย่าประหลาดใจถ้าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อทำงานเพื่อประกาศเพื่อ รับใช้พระองค์ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะพี่น้องครับในนามพระเยซูแปลว่าโดยฤทธิเดชอำนาจของพระเยซูอัครทูต นะเปโตรนะใช้ฤทธิเดช อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะไม่ใช่อำนาจของตัวเองไม่ใช่โอ้ เป็นคนวิเศษวิโสแล้วก็วางมืออธิษฐานรักษาโรคหายโรคพี่น้องทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้ทิ้งบาปทั้งหมดแล้วก็อยู่กับพระองค์สัตย์ซื่อต่อพระองค์ทุกคนที่รับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาสามารถที่จะวางมืออธิษฐานรักษาโรคได้เพราะว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้บอกนะในพระธรรม มาระโกบทที่16นะ บอกว่า อัครทูตสาวกของพระองค์ จะวางมือรักษาโรคแล้วคนจะหายป่วยหายโรคนะในนามพระเยซูคริสต์จงเดินเถิดนะขอท่านง่อยคนนี้ได้รับการรักษาโดยฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ที่กระทำผ่านพวกอัครทูตของพระองค์พระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นะ ว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์โดยนามของเราพวกเขาจะวางมือ พี่น้องนะให้รักษาคนเจ็บคนป่วยให้หายโรคได้คริสตจักรที่เชื่อฟังพระองค์ เชื่อฟังพระประสงค์ด้วยการทำภารกิจแห่งการรักษาความคนเจ็บป่วยต่อไป นะ อย่างที่พระองค์ทรงกระทำนะคริสตจักรก็จะยังสามารถ รักษาโรคนะผู้รับใช้พระเจ้าคนที่เป็นสาวกของพระองค์นะทุกคนก็สามารถที่จะวางมือรักษาโรคได้ของประทานการรักษาโรคนะที่ทำการผ่านเปโตร นะ เปโตรกล่าวว่า นะ เขาไม่มีเงินหรือทองแต่จะให้บางอย่างที่มีค่ามากกว่าเงินทองพี่น้องครับเมื่อเรา ไปแล้วก็คนต้องการความช่วยเหลือจากเรานะพี่น้องครับ เขาต้องการเงินเขาติดหนี้ติดสินต้องการปลดหนี้ปลดสิน เขามีรายได้ไม่เพียงพอต้องการที่จะมีรายได้นะให้เพียงพอเขาต้องการเงินที่จะใช้แต่พี่น้องพระเจ้าบอกกับเราว่าขอให้เราให้พวกเขามากกว่าเงินทองก็คือความเชื่อความรอดชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่รู้ว่านะมีเงินมีทองเพื่ออะไรใช้จ่ายเงินทองได้อย่างไรจะมีสุขภาพดีได้อย่างไรมีสุขภาพดีแล้วอยู่เพื่ออะไรพี่น้องครับนั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดเปโตรบอกว่า นะเรามี ให้มากกว่านั้นนะคริสตจักรที่มั่งคั่งร่ำรวยในวัตถุสมควรที่นะควรใคร่ครวญถึงถ้อยคำที่เปโตรพูด นะ เราไม่ควรที่เราไม่สามารถที่จะพูดว่านะคริสตจักรไม่สามารถที่จะพูดว่าเงินและทองเราไม่มีนะแต่เหมือนว่า ไม่กล้าที่จะพูดว่าในนามพระเยซูชาวนาซาเร็ธ จงเดินเถิดคริสตจักร ไม่กล้าที่จะใช้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะ ให้คนเดินได้ให้คนรับการเปลี่ยนแปลงในได้ชีวิตใหม่พี่น้องในข้อที่7นะครับแล้วเปโตรจึงจับมือขวาของเขาพยุงขึ้นในทันใดนั้นเท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลัง เขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์นทั้งเดินทั้งเต้นโลดและสรรเสริญพระเจ้าคนทั้งหมดเห็นเขาเดินและสรรเสริญพระเจ้าก็จำได้ว่าเขาคือคนที่เคยนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงามของพระวิหารเขาทั้งหลายจึงประหลาดใจและอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนนั้นพี่น้องครับชายที่เคย เป็นง่อยนะเริ่มกระโดดโลดเต้นไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นเขาสรรเสริญพระเจ้าคนอื่นก็ประหลาดใจแล้วก็ยำเกรง อำนาจของพระเจ้า อย่าลืมที่จะช่วยเหลือ อย่าลืมที่ จะขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเรา อย่าลืมที่จะสรรเสริญพระเจ้าเมื่อพระเจ้าอวยพรและพระองค์ทรง ให้การเยียวยา ประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับเรา อย่าลืมที่จะสรรเสริญพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าให้คนรอบข้างประหลาดใจที่พระองค์ปกป้องคุ้มครองดูแลให้เราปลอดภัยเอเมนนะครับข้อที่11ขณะที่คนนั้นยังรั้งตัวเปโตรและยอห์นอยู่ฝูงคนก็วิ่งไปหาท่านทั้งสองด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งที่เฉลียงพระวิหารที่เรียกว่าเฉลียงของโซโลมอนเมื่อคนทั้งหลายเห็นก็ประหลาดใจมากเลยก็มาหานะ พี่น้องครับ เปโตรทำไงตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยเมื่อเปโตรเห็นว่าผู้ฟัง นะมีผู้ฟังเขาก็ใช้โอกาสนี้ประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์อย่างเต็มที่เขานำเสนอสาระสำคัญอย่างชัดเจนโดยบอกว่าพระเยซูคริสต์คือใคร นะ พวกยิวปฏิเสธพระองค์อย่างไร เหตุใดปฏิเสธพวกเขา นะ เหตุใดการปฏิเสธของพวกเขาจึงส่งผลถึงตาย และอีกประการ พวกเขาจำเป็นต้องทำอะไรเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ นะเปโตรบอกกับผู้คนว่ายังมีทางเลือกพระเจ้ายังเปิดโอกาสให้กับพวกเขานะให้เขาสามารถที่จะเชื่อแล้วก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขานะการสำแดงพระกรุณาพระคุณของพระเจ้าเช่นการรักษาคนง่อยคนนี้มักจะเกิดขึ้นนะ ไปพร้อมๆกับการ ประกาศการอธิษฐาน อย่างกล้าหาญพี่น้องครับ เมื่อคนต้องการความช่วยเหลือจากเราไม่เพียงแค่เราช่วยเหลือเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราช่วยเหลือเขาแล้วเราได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราได้ประกาศข่าวประเสริฐอย่างไรบ้างนี่สำคัญที่สุดนะเมื่อเราช่วยเหลือคนนั้นขอให้เขามาถึงความรอดเอเมนนะครับข้อที่12นะเดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆเนาะ พอ เปโตรแลเห็นก็กล่าวกับคนทั้งหลายว่าชนชาติอิสราเอลทั้งหลายทำไมท่านทั้งหลายอัศจรรย์ใจเพราะเรื่องของคนนี้และทำไมท่านทั้งหลายจ้องดูเราราวกับว่าเราทำให้คนนี้เดินได้ด้วยฤทธิเดชหรือความชอบธรรมของเราเอง พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบซึ่งเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเราได้ประทานพระเกียรตินี้แด่พระเยซูผู้รับใช้ของพระองค์พระเยซูผู้ที่ท่านทั้งหลายมอบไว้และปฏิเสธต่อหน้าปีลาตแม้ว่าปีลาตตั้งใจจะปล่อยพระองค์ไปแต่ท่านทั้งหลายก็ยังปฏิเสธพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์และชอบธรรมและขอให้เขาปล่อยผู้ฆ่าคนให้ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจึงฆ่าพระองค์ผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตเสียแต่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายเราคือสักขีพยานของเรื่องนี้พี่น้องครับผู้นำศาสนาตรึงพระเยซูเขาก็คิดว่าการตรึงพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนทุกอย่างก็จะได้จบลงแต่หารู้ไหมว่า ในเวลานี้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายหลังจากนั้นพระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้วงานของพระองค์พระราชกิจของพระองค์โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทำงานต่อพี่น้องครับเวลานี้พวกผู้นำศาสนาไม่สามารถที่จะฆ่าพระเยซูได้ไม่สามารถที่จะทำลายพระเยซูได้นี่คือสิ่งที่ เป็น อัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าข้อที่16ด้วยความเชื่อในพระนามของพระองค์พระนามนั้นจึงทำให้คนนี้ ที่ท่านทั้งหลายเห็นและรู้จัก มีกำลังขึ้นเป็นความเชื่อที่มาทางพระองค์ทำให้คนนี้หายปกติต่อหน้าท่านทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าทราบว่าท่านทั้งหลายทำกันนั้นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการเช่นเดียวกับบรรดาผู้ครอบครองของพวกท่านแต่สิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าจะทรงประกาศไว้ล่วงหน้าโดยปากของบรรดาผู้เผยพระวจนะว่าพระคริสต์ของพระองค์ ต้องทนทุกข์ทรมานพระองค์ก็ทรงให้สำเร็จเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกลับใจและหันมาหาพระเจ้าเพื่อที่ว่าความผิดบาปของพวกท่านจะได้รับการลบล้าง เปโตรได้นำเสนอข่าวประเสริฐให้กับพวกเขาให้เขากลับใจนะเขายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยน สามารถที่จะเลือกในการกลับใจทิ้งบาปแล้วก็มาเชื่อในพระเจ้า จงกลับใจและหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าทรงเลือกที่ เลือกที่จะ ให้ประชากรของพระองค์เนี่ยกลับมา พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดแล้วก็หลุดพ้นพระองค์ทรง มีแผนการของพระองค์เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายพี่น้องครับ พี่น้องที่ติดตามอยู่ในเวลานี้บางท่านอาจจะเคยปฏิเสธพระเยซูอาจจะเคยต่อต้านพระเยซูหากท่านได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ตอนนี้ขอให้ท่านได้ นะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะ เชื่อแล้วก็ติดตามพระองค์เพราะพระองค์ทรง สิ้นพระชนเพื่อคุณนะพระองค์ทรงรักคุณนะครับในข้อที่20เมื่อวาระแห่งการฟื้นชื่นจะได้มาจากพระพักตร์พระเจ้าและเพื่อพระองค์จะประทานพระคริสต์ที่ทรงกำหนดไว้นั้นแก่ท่านทั้งหลายคือพระเยซูพี่น้อง วาระแห่งการฟื้นชื่นตลอดยุคนี้และจนกระทั่งพระคริสต์เสด็จกลับมาพระเจ้าจะส่งวาระแห่งการฟื้นชื่นคือการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง นะแก่ทุกคนที่กลับใจใหม่อยู่ในพระเจ้าไม่ว่าอาจจะเกิดกับ กาลียุคนะที่จะมาถึงซึ่งเป็นการ ทนทุกข์ครั้งยิ่งใหญ่ก็ตามนะแต่ จะมีความชื่นชมยินดีนะข้อที่21พระองค์นั้นจะต้องอยู่ในสวรรค์จนกว่าจะถึงวาระแห่งการฟื้นฟูสรรพสิ่งตามที่พระเจ้าตรัสไว้กับปากของบรรดาผู้เผยชนะ บริสุทธิ์ของพระองค์ตั้งแต่โบราณมา22โมเสสได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าของท่านทั้งหลายจะประทานผู้เผยชนะคนหนึ่งเหมือนอย่างเราแก่พวกท่านจากพี่น้องของพวกท่านท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังผู้นั้นและ จงเชื่อฟังผู้นั้นในทุกสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับพวกท่าน ถ้าคนหนึ่งคนใดไม่เชื่อฟังผู้เผยพระชนะผู้นั้นเขาจะต้องถูกตัดขาดให้พินาศไปจากชนชาติของพระเจ้า และบรรดาผู้เผยพระวจนะตั้งแต่ซามูเอลเป็นต้นมาก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันและได้พยากรณ์ถึงวันเหล่านี้ ท่านทั้งหลาย เป็นลูกหลานของผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น และของพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้กับบรรพบุรุษของพวกท่านคือได้ตรัสกับอับราฮัมบรรดาพงศ์พันธุ์ของแผ่นดินโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้าเมื่อพระเจ้าโปรดให้องค์พระผู้รับใช้ของพระองค์เป็นขึ้นแล้วก็ทรงใช้พระองค์มาอย่างท่านทั้งหลายก่อนเพื่ออวยพรแก่พวกท่านโดยให้ทุกคนหันจากบาปของตน น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงให้ทุกคนได้ มาถึงความรอด พระองค์ทรง อยู่ท่ามกลางเราแล้วก็พระองค์ทรงใช้เรา มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่ฉันได้รับจากพระเจ้าที่มีค่ามากกว่าเงินทองพี่น้องครับ สำรวจ ชีวิตของเราที่ผ่านมาตั้งแต่เราติดตามพระเจ้าเชื่อในพระองค์พระองค์ทรงให้อะไรกับเรามากกว่าเงินทองโอ้มีเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าพี่น้องได้มากกว่าเงินทองเอเมนไหมครับนะพี่น้องได้สติปัญญาในการใช้เงินใช้ทองพี่น้องได้ เป็น นายเหนือเงินนะไม่ใช่เงินเป็นเจ้านายแล้วเราเป็นทาสของเงินถูกไหมครับนั่นก็คืออิสรภาพทางการเงินนะเงินไม่สามารถที่จะควบคุมเราได้เรามีชีวิตนิรันดร์มีชีวิตใหม่อยู่ในทางของพระเจ้าเรารู้ว่าการมีสุขภาพดีนั้นอยู่เพื่ออะไรเพื่อถวายเกียรติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าเอเมนนะครับนะเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อที่จะ ไม่ ใช้ร่างกายอย่างไม่ถูกต้องนะไม่ดูแลเอาใจใส่ที่จะไม่ทำลายร่างกายสุขภาพของตัวเองนี่คือเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทอง พี่น้องครับพระองค์ทรงให้เรามากจริงๆชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและก็ความชื่นชมยินดีไม่สามารถที่จะหาได้มาด้วยการ จ่ายด้วยเงินด้วยทองซื้อมาด้วยเงินด้วยทอง นั่นคือชีวิตที่สันติสุขนะ ข้อที่2เมื่อพบคนที่ต้องการความช่วยเหลือฉันจะให้อะไรแก่เขาที่ มีค่ามากกว่าสิ่งที่เขาขอพี่น้องครับ เมื่อเราเจอกับใครก็แล้วแต่ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะขอให้เราได้คิดถึงสิ่งที่ เปโตรแล้วก็ยอห์นได้ให้กับ คนง่อยคนนี้ก็คือให้มากกว่าสิ่งที่เขาขอเขาขอเงินขอทองแต่ขอพระเจ้านำเราขอให้เราได้เป็นแบบอย่างในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองแล้วก็ได้ บอกเขานะในเรื่องของเงินทองผมก็เจอคนนะเวลาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะมาเลย อาจารย์ขอพระเจ้าให้ปลดหนี้ปลดสินตอนนี้ติดหนี้ติดสินมากเหลือเกินนะถ้าพระเจ้าปลดหนี้ปลดสินให้ได้นะ จะมาเชื่อพระเจ้าเลยนะอาจารย์ขอให้มีงานทำนะถ้ามีงานทำเมื่อไหร่นะจะมาเชื่อในพระเจ้าเลยพี่น้องครับ เราจะให้พวกเขามากกว่าสิ่งที่เขาขอได้ยังไงนะพี่น้องเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อเขาในพระนามพระเยซูนะขอให้เขาเดินได้ในทางการเงินในนามพระเยซูขอให้เขาเดินได้ในสุขภาพไม่เพียงแค่หายโรคนะ ในนามพระเยซูขอให้เขามีสติปัญญาในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองและเขาก็จะมีงานทำพี่น้องครับไม่มีใครเลยที่ มีศักยภาพทำงานได้แล้วไม่มีงานทำทุกคนจะมีงานทำ ขอพระเจ้านำเรานะครับที่เราจะมีสติปัญญาในการที่จะบอกให้กับเขามากกว่าเงินทองนั่นก็คือข่าวประเสริฐ ที่จะให้เขาได้มากกว่าเงินทองแล้วก็สุขภาพก็คือชีวิตนิรันดร์เอเมนนะครับ เนาะฉันจะใช้ความช่วยเหลือเป็นสะพานไปถึงข่าวประเสริฐได้อย่างไรพี่น้องครับขอให้เราได้เอาแบบอย่างของเปโตรแล้วก็ยอห์นนะเมื่อผู้คนเปิดใจ เปโตรแล้วก็ยอห์นไม่ เสียโอกาสหรือปล่อยโอกาสไปที่จะประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่ออะไรและพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่ออะไร และคนที่ เราพูดคุยหรือเราช่วยเหลือกับเขา เขามีสิทธิ์ที่จะได้ชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เราจะทำด้วยกันเอเมนนะครับนะ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันเนาะ ในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าแล้วก็อะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่พระองค์ทรงนำเรา ขอให้เราได้ เรียนรู้แบบอย่างจากเปโตรแล้วก็ยอห์นพระองค์เจ้าข้าขอให้เราได้ ประกาศแล้วก็ด้วยในนามของพระเยซูด้วยฤทธิเดชของพระเยซูขอให้เรากล้าที่จะใช้ฤทธิเดชของพระองค์ในการที่จะช่วยเหลือผู้คน กล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐกล้าที่จะเป็นพยานพระองค์เจ้าค่ะ เราขอพึ่งพระองค์เราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์แต่เราเชื่อว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เข้ามารินน้ำเติมเต็มแก่ผู้หิวกระหาย ที่ใจสลาย เราร้องเรียกนามพระองค์ คุกเข่าอ้อนวอนร้องขอพระองค์ เราอยากจะเห็นพระองค์ทรงกู้ดินแดนนี้ขึ้นอีกครา ด้วยพระเมตตา เราร้องเรียกนามพระองค์ เราร้องต่อพระองค์ เราร้องต่อ